สวัสดีค่ะแหมกลับมาพบกับรายการของเรานะจ๊ะเมาส์มอยกับนางฟ้านะจ๊ะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีค่ะ
ค่ะ รายการเมามอยกับนางฟ้า ค่ะ แม่หมอริกะเลทาโร่ค่ะ
โอเควันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะปกติเราจะถ่าย่ในสตูดิโอสวยๆเก๋ๆของเรานะจ๊ะแต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าทีมงานไม่อยู่
ใช สตูดิโอ เราอยากมาเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่เพราะว่า เราอยากได้ feeling นิดนึงนะจ๊ะ feeling แม่น้ำนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมานั่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเก๋ๆนะจ๊ะจะได้บรรยากาศนะคะ
ใช่ แม่น้ำเจ้าพระยา อ่า ใช่เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะจ๊ะแต่ว่าภารกิจของเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะคะสำหรับปักนี้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ปักเดือนอะไรเนี่ยพฤษภาคมชักเริ่มงงปักแรกพฤษภาคมนะคะดวงชะตาของ7วันเกิดนะจ๊ะทั้งสาวๆหนุ่มๆและเพศที่3จะเป็นยังไงกันบ้างเริ่มเลยมา
ปักพฤษภา ปักแรกพฤษภาคม อ่า ใช่ เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
โอเคหนุ่มสาวนะจ๊ะเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะจับได้ไพ่มาการงานการเงินความรักเป็นยังไงบ้างแม่หมอริกะจ๊ะ
หนุ่มสาวเกิดวันอาทิตย์ สามใบ
เริ่มต้นนะจ๊ะ เอาเรื่องอะไรก่อนฉันพูดการงานนะเธอพูดการเงินนะฉันเริ่มเหนื่อย
อืมโอเค
<laughs> โอเคการงานเป็นยังไงกันบ้างโอ้ยช่วงนี้ทำงานต้องใช้เทคนิคนิดนึงคุณจะต้องแบบเขาเรียกอะไรอะใช้สมองนะคะเพราะว่างานของ
จะต้องแบบหาทางหนีที่ไล่ที่ดี
ใช่เพราะว่างานของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ง่ายนะช่วงเนี้ย
ใช่
นะคะเวลาจะคุยกับใครบางทีต้องเข้าหลังบ้านอะนะเวลาจะคุยกับผู้ใหญ่บางทีต้องไปคุยการส่วนตัวคุยคนเยอะๆไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็เรื่องของการงานบางทีพยายามมันต้องทำงานสองอย่างในเวลาทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน
อืม ถูก ใช่ แล้วทำงานตลอดเวลาด้วยอาจจะยุ่งหน่อยช่วงนี้
ทำงาน ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแบ่งเวลาให้ดีๆแล้วกันอย่าขี้งกอย่าเก็บงานทุกอย่างมาทำคนเดียวจะทำให้ปวดหัวแบ่งให้คนอื่นทำด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ อ่า แบ่งงานบ้าง ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงเนี้ยเงินหมุนกันแบบโอ้ยหมุนเงินกันเหนื่อยมากเงินแบบมีเข้ามาก็ออกไปมีเข้ามาก็ต้องออกไป
โอ้ย แต่ว่าไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังพอได้
เงิน ใช่ยังพอมีเงินเก็บบ้างแต่น้อยก็ยังถือว่าพอไปได้ค่ะ
นะคะ ทีนี้ใครมายืมตังค์อย่าให้นะจ๊ะเพื่อนฝูงใครก็แล้วแต่มายืมตังค์อย่าให้ถูกชักดาบแน่นอน
ใช่ อ่ะ
นะคะเตือนเอาไว้เลยในเรื่องของความรักสำหรับคนที่โสดอยู่นะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้โหนะโสดอยู่ระวังแล้วกันนะจ๊ะแฟนคุณคู่ของคุณช่วงนี้ทำท่าลับๆล่อๆมีพิรุธแปลกๆนะจ๊ะลองเช็คมือถือดีๆเอาแบบเนียนๆอย่าให้จับได้นะ
อาจจะแบบว่า ทำพิรุธแปลกๆอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า อืม อ่ะไม่งั้นก็มีอีกอย่างหนึ่งอาจจะแบบว่าแอบเอาเงินเราไปใช้
ลองดู โอ้ยนี่
โดยไม่บอกอะไรอย่างนี้
อันนี้แรงนะเพราะฉะนั้นแอบเงินดีๆแอบเงินที่ไหนไปดูด้วยนะ
อ่ะใช่
ว่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะจ๊ะส่วนคนไม่โสดล่ะไอ้ส่วนคนโสดล่ะ
จ้ะ ถ้าถูกคนโสดนะคะ
ไอ้คนไม่โสดสิ
เอาเหรอคนไม่โสด
คนโสดไม่โสดวะคนโสดคนโสด
คนไม่ คนไม่โสด
คนโสดโสด
คนโสด
<laughs> แม่หมอชักเบอร์
อ่ะ สำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาแต่เขาไม่จริงใจก็อย่าไปสนใจเขาดีกว่าปล่อยเขาไปช่วงนี้เรียกว่า มองมองกันไปคุยกันไปคบเล่นๆอ่ะดี
แต่ว่ามีอีกทริคนึงนะจ๊ะสำหรับใครที่แบบว่าคบกับใครอยู่ก็แล้วแต่ช่วงนี้แอบแอบคบอย่าเปิดเผยให้คนรู้เยอะนะจ๊ะไม่ต้องการ
อืม อืม
status ไม่ต้องโชว์
อ่า
status ขึ้น Facebook นะจ๊ะแอบแอบคบกันไปเก๋ๆนะจ๊ะ
ไม่ต้องให้ใครรู้ ก็จะคบกันได้นะคะ
ถือว่ากินกันเล่นๆหนุกหนานหนุกหนาน
โอเคจ้า
<laughs> โอเคอะสำหรับนางฟ้านะจ๊ะเก้งกวางนางเงือกทั้งหลายโอเคดวงชะตาเป็นไงบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะดวง
นางฟ้า เหล่านางฟ้าทั้งหลาย อันนางฟ้าวันอาทิตย์
ในปักนี้
ก็ดีนะ
เอาเก๋ไก่อยู่เนี่ยพูดถึงเรื่องการงานแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้มันจะมีเรื่องที่บางอย่างคุณตัดสินใจไม่ได้คุณตัดสินใจไม่ถูกนะจ๊ะบอกเลยลงมือตัดสินใจไปทำลงไปฟันธงลงไปนะจ๊ะและทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะมี connection ใหม่ๆเจอคนในงานสายงานอาชีพเดียวกันถือว่าได้
อืม อืม ทำได้เลย
connection เพิ่ม
ค่ะ
การงานถือว่าไปได้ประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าช่วงนี้กล้าตัดสินใจหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะส่วนใครสำหรับเรื่องการเงินนะคะ
อืม
คนไหนที่สนใจที่จะใช้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่ามีอะไรคิดไม่ออกลองถามคู่ของตัวเองดูว่าให้คู่ช่วยคิดว่าเออใช้เงินอันนี้กับลงกันนี้ดีไหมแล้วมันจะได้ออกมาเป็นผลที่ดีที่สุดนะคะ
เออ เออ เออและช่วงนี้มีโชคด้วยนะบอกเลยนะจ๊ะมีโชคมีโชคลาภเกิดขึ้นนะจ๊ะแนะนำเป็นเรื่องของลอตเตอรี่อะอะไรที่มันถูกกฎหมาย
อ่าใช่ เออ ค่ะ
นะจ๊ะแล้วจะดี
อาจจะถูกเลขท้ายสองตัวอะไรอย่างนี้นะ
อะไรเงี้ยเก๋ๆลองดูนะหรือเอาอายุแฟนอะนะมาเกี่ยวกับคู่อะ
ลองดูนะคะ เออ หรือเอาวันที่เราแต่งงานกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอาวันเออ
อะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวข้องกับความรักของเราอะเอาไปเสี่ยงโชคดูนะอะ
ใช่เอามาดูนะ ค่ะ
ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วทั้งหลายทั้งปวง
จ้ะ
ช่วงนี้ปิดหูข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งอย่ารู้ทุกเรื่อง
แล้วความรักเราจะดี
แล้วทุกอย่างจะไปได้นะจ๊ะถ้าคุณรู้ทุกเรื่องคุณสนใจทุกเรื่องของคู่ของคุณทุกอย่างมันจะร้อน
ใช่ อ่าใช่
นะคะเรื่องนู้นเรื่องนี้เก็บมาคิดเก็บมาสนใจตลอดเวลาจะเกิดการทะเลาะกัน
อืม จ้ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอะไรปล่อยวางได้ปล่อยวางซะในช่วงนี้
ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เลือกยังไม่ได้นะคะ
จ้า
ก็อยากจะบอกว่าก็เออก็ลองเลือกฟันธงไปสักคนหนึ่งแล้วคนนั้นอาจจะใช
เอ้ยมี่คนเข้ามานะบอกเลยเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เพียงแต่อาจจะมีคนสองคนเข้ามาในเวลาเดียวกัน
อืม ใช่ แล้วเราก็แบบเอ้ยไม่รู้จะเลือกใครแล้วเรา
ไม่รู้จะเลือกใครเอาคนที่คุณอยู่ด้วยและ happy มีความสุขเลือกไปคนนั้นแหละใช่
ใช่ คนนั้นแหละ ตามนี้
ถือว่าเลิศนะจ๊ะ
ดวงก็โอเคเนอะ
ก็โอเคอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่าวันจันทร์นะคะใครสนใจนะคะดูดวงกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะหรืออีเวนต์ทั้งหลายนะคะติดต่อมาได้นะคะ
จ้า
0929693969
ค่ะสำหรับใครสนใจดูดวงกับแม่หมอริกาเลิฟทาโร่นะคะก็0819851666 ค่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวมาต่อกันนะบ๊ายบาย